มาแล้ว ข้างหน้าเป็นบาทอาหารในตู้
โอ้ใส่ข้าวต้มลูกโยนด้วย
ขออนุโมทนาโยมขออนุโมทนา
โอ้ยขอโทษค่ะคุณพี่ค่ะขออนุญาตค่ะ
ที่ต่อแล้ว
นี่จ้ะ
ขออนุโมทนา
ค่ะสาวสวยด้วย
ใจเป็นสุข
นี่จ้ะ
ที่เราตั้งไว้เราจะใส่บาตรเทโวนะเราสั่งแล้วมันเป็นสุขคือความสุข ความสุขของเรา คือการกระทำของเรา เมื่อเราทำสิ่งที่เราตั้งใจ
ใส่บาตรลูกโยนกันค่ะ
มันก็มีความสุข
วัดใหญ่ค่ะ
แต่เราต้องการให้มันสมหวัง แต่มันก็ไม่ได้ มีทั้งอุตถารมณ์อิทธารมณ์มิถารมณ์ ถูกใจและไม่ถูกใจ บางทีต้องการฟังเพลงเพราะๆไม่เพราะแสดงไม่ชอบใจ ต้องการดูรูปสวยงามไม่สวยงามไปที่ไม่
โอ้ย <laughs> เต็มเต็มเลย
ไม่ชอบใจ
นี่ค่ะ
บางทีได้ยินเสียงไม่ไพเราะเลยไม่ชอบใจบางทีกลิ่นไม่ชอบใจกลิ่นไม่หอมไม่ชอบใจ
ภาษาชาวบ้านเนาะเนาะ ระวังตอนะ เนี่ยจ้ะ
สิ่งใดที่มันสูงตามองแล้วชื่นใจนั่นถูกใจ
ตักบาตรลูกโยนค่ะสาวสวยค่ะ
เป็นอิทธารมณ์
ได้ยังไง
หูฟังเสียงเพราะๆ
โอ้ สาวๆสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
อิทธารมณ์
นี่ค่ะขอเก็บภาพสาวสวยหน่อย
อนิสารมณ์คือความเพลิดเพลิน
ค่ะยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะค่ะเนาะ
แต่บรรดาท่านสาธุชนเราเกิดมาชาตินี้
เมื่อในเมื่อทำบุญเนาะค่ะ
ต้องการความดี
นี่จ้ะ สาธุค่ะอาจารย์
สร้างความดีไว้เยอะ
<laughs>
มีพระท่านบอกว่า
พระ นี่เจ้าอาวาสเนาะค่ะเนาะ
มี สลัด
นี่จ้ะเพิ่นก็กำลังรับบาตร ตักบาตรเทโว จ้ะจ้ะจ้ะขอโทษแฟน ขออนุญาตนะคะ เชิญค่ะคุณแม่จ๋า ญาติโยมก็เต็มเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็มาร่วมทำบุญกัน จาก <laughs> สองฝั่งกว้างๆก็แคบลงทันทีเนาะค่ะ อ้าวน้องหมาก็เห่าเพื่อน้องหมาเนาะ เพิ่นก็ใส่บาตรกันน้องหมาก็มาเห่า เนาะค่ะ น้องหมาอย่าเห่าลูก
ตอนนี้ถึงด้านนู้นแล้ว ก็ ออกจากเต็นท์ เข้าสู่ศาลาใจมีธรรม ลงด้านนี้ก็คอย ข้างศาลา โยมจะทำบุญตักบาตร ต้องตั้งใจ โยมมาตั้งใจทำบุญทำกุศลวันนี้เทโวโรหณะ ศรัทธาของเราชาวไทยชาวพุทธตั้งจิตตั้งใจทำบุญ ชาวพุทธทุกประเทศ ชาวทุกประเทศที่เราตั้งใจทำบุญทำกุศลเหมือนกันถ้าเป็นชาวพุทธ อนุโมทนาสาธุ อันนี้ก็มีคุณ สุรินทร์เลย สุรินทร์ วัฒนะ สมทรง สมพงษ์เข้ามา วัฒนะสมพงษ์ร่วมด้วยช่วย100 บาทประบาทอนุโมทนา ระยะชัยโยหลวงพ่อโตคุ้มครอง เอาตอนนี้โยมด้านนี้มาแล้วเนี่ยมารับเรือล่ม ในศาลาใจมีธรรม มารับด้านนี้แล้วโยมก็ตั้งใจ ไปฐานจิตอธิษฐานเขาบอกให้ลุกขึ้น เนื้อหมู
ขออนุญาตค่ะ โอ้ขอโทษนะคะ ค่ะ ขออนุญาตค่ะ น้องหมาไปลูกไป เดี๋ยวถ้าเขาโดนหนูหนูจะกัดเขาไหมล่ะ ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตค่ะ ค่ะ น้องนี่เป็นอะไรอ่ะน้องเดิน สวนไปสวนมาเดี๋ยวเกิด ใครเขาโดนน้องน้องจะกัดเขาไหมเนี่ยขออนุญาตค่ะ
ใส่ เลยใส่บาตรใส่ตรงบาตรใส่บาตร
ใจ
ธุ อนุโมทนาบุญกับยายด้วยค่ะเด้อยายมาใส่บาตรมื้อนี้ เนี่ยค่ะ ข้าวสารอาหารแห้งเนาะค่ะเนาะ <laughs> ขออนุญาตค่ะ โอ้ ค่ะหลวง ค่ะหลวงพี่
สบายดีเนาะ
สบายดีค่ะ <laughs> ตัวเล็ก ค่ะ ค่ะ ครบแล้วเนาะค่ะเนาะยายก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้มาตักบาตรเทโววัดใหญ่บางปลากดค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปให้เด้อค่ะเด้อ ขอให้ทุกท่านมีความสุขเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ตัวเล็กก็ใส่บาตรเก่งจังเลยลูก ตัวเล็กใส่บาตรค่ะ